เพชรบุรีมีอะไรน่าเที่ยวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเริ่มต้นทริปวันนี้ก่อนจะไปเติมความสุขก็ต้องเติมพลังก่อนจริงไหมขอชวนคุยหน่อยเคยเจอจุดแวะพักหรือปั๊มที่ไหนแล้วกลายเป็นจุดนัดพบที่ทำให้เรารู้กันไหมว่าหลายคนต้องมีที่แบบนั้นอยู่ในใจเพราะต้องเป็นที่ที่โดดเด่นแล้วก็จำได้ตั้งแต่ครั้งแรกก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันทำให้กลายเป็นสถานที่เช็คอินก่อนออกเดินทางและปั๊มในใจของเราก็คือปั๊มบางจากพงวัดอยู่ติดถนนท่าข้ามค่ะออกเมืองไปทางใต้ก็คือได้แวะตลอดเลยปั๊มน้ำมันที่ไม่ได้มีดีแค่เติมน้ำมันแต่มีร้านค้าร้านอาหารครบเติมพลังก่อนเดินทางด้วยก็มีที่ชาร์จ
เริ่ม เอา เชื่อเลย เรา ออย เป็น แล้ว
EV ด้วยนะจ๊ะบอกเลยไอติมตาใหญ่ต้องลองหรือว่าโกโก้ในตำนานของอินทนินใครท้องว่างก็ไม่ใช่ปัญหามาอิ่มท้องกันที่ร้านเขียงอาหารรสชาติถูกปากคนไทยแน่นอนอาหารญี่ปุ่นก็ต้องคัตสึยะหรือจะอยากฟินๆก็ต้องแหนมเนืองยัมมี่เหมือนรวมร้านอาหารไว้ที่เดียวทีเดียวครบทุกไลฟ์สไตล์ดูแลเรื่อง
ถ้าอยากกินของหวาน ไป
health ที่ iCare ดูแลเรื่องช่องปากที่ Moss Dental Clinic หรือจะอยากนวดผ่อนคลายกับไทยแอนด์สปาหลังจบทริปเอาใจสายทาสน้องหมาน้องแมวที่นี่ก็มีเพชรไทนี่เด็กๆไม่สบายก็พามาที่โรงพยาบาลสัตว์มีดีที่นี่ก็ยังมีที่ส่งพัสดุอีกด้วยนี่มันปั๊มหรือว่าห้างสรรพสินค้ากันเนี่ยมาบางจากให้มากกว่าการเติมน้ำมันคือการตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ที่ออกแบบมาเพื่อพัฒนาความยั่งยืนทางด้านพลังงานและก็ความเป็นอยู่ของคนในชุมชนโดยรอบได้เวลาออกเดินทางเช็คอินจุดแรกที่จุดชมวิวบางแก้วเห็นรูปปั้นอ้อมกอดแห่งรักของชุมชนริมทะเลไปต่อที่คาเฟ่ลับแต่ไม่ลับที่โซแซนซันคาเฟ่แอนด์บาร์ดื่มด่ำบรรยากาศริมทะเลแวะที่วัดถ้ำแจงวัดที่มีพญานาคองค์ใหญ่ให้เราได้เดินลอดพร้อมกับขอพรด้านต่างๆที่แต่ละช่องใต้ท้องพญานาคเพิ่มความเป็นสิริมงคลไปเพชรบุรีแวะไป3ที่นี้ก่อนเลยแต่ละคนมีปั๊มบางจากที่ไหนที่ทุกคนจำได้และไปเป็นประจำห้องน้ำสะอาดร้านอาหารหลากหลายแชร์กันได้นะ
เอา แล้ว แวะ แล้ว นั่ง แล้ว เพื่อ ไป และ